มาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อนี่เห็ดปวกที่เฮาได้มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็คือว่าได้หลายเติบอยู่อ้ายคือจังมีส่ำนี้
เนาะ เมื่อมันโดดออกจากกระจาติ
<laughs> นี่แหละได้พ่อแกงอยู่ค่ะพี่น้องอะนี่ก็สิแกงแบบสูตรบ้านหัวหน้าสูตรสาวเจ้ยนี่แหละอ่ะให้น้ำลงไปใส่สิงไข่ลงไปเดือดปุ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 ดแล้ว น้ำปลาร้า
ปลาร้าสด
คนสีนเฮ็ดขึ้นมาอุ้ยขาลุยสวยเลยได้กินแล้วเห็ดปวกแดงปวกฟานปวกฟาน
สูตรง่ายๆครับ
เอาใส่เลยเป็นหยังอ้ายมันยากอะ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่บวบ
เดี๋ยว นั่นเห็นบ่
ใส่บวบเลย
แกงหน่อไม้บ่ให้เผ็ดครับ
แกงเห็ดบ่ให้ขม
แกงเห็ดบ่ให้เค็ม
ติ <laughs> ปุดปุดปุดอุ้ยเอาปรุงรสปรุงรส
บ่ได้เฮ็ดโดนเด้พี่น้อง
เร็วๆยันบักบวบมันอันนี้ ข้าวคั่ว นี่
พอยัง
พอ
แกงแบบแกงอ่อม
หอมหอมหอม ขันหมูปลาหนุ่ยปลาลาปลาลาที่ให้มีเปลือกบักแตงโมก็แกงใส่เปลือกบักแตงโม ไปตูมาใส่
ใส่ใบมะขามน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ได้บอกว่าหั่นลืม
หลง
แกงเห็ดต้องส้มน้อยๆจักหน่อย
หอม ใส่ผักอีตูดี
หรือใบแมงลัก หรือคุณตู
ก็จะมีใบโสนแหน่เนี่ยโสนน้ำตู้เย็น
เรื่องธรรมดา
กดลงเลยผมมันหอม
บ่กดดอก
แล้วก็เฝ้าอันนี้
ปีนทับเลย
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวให้ข้าวคั่วสุกจักหน่อยมันก็สิเหนียว
บ่ขอยอยากกันไล่ลม
เนาะ
<laughs> เออ
เขามันเป็นอันนั้นยึงนี่นะ
บ่คันเจ้าไปรอให้ข้าวคั่วนี่มันสิอันนี้แม่อ้าย
มันสิ
มันสิบ่มีน้ำสด
มันบ่แข็งขนาดนั้น
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนคุณป้าคุณแม่ คุณยายทุกท่าน มากินแกงเห็ดปลวกใส่บวบนำกันเด้อค่ะ เสร็จแล้วเสิร์ฟเลยปาดขาแม่ขาเป็นขาสวย
เห็ดปวกแดงเด้อนี่พี่น้อง
โอ้ยยาวขาดำขึ้นมาน้ำติหลานั่น <laughs>
ว่าเนาะ
เออ พัดตักได้อันนี้นะ
มันฮ้อนมือดิบ่จั่งใด
เออ มาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเตรียมสำรับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผัดปลากระป๋องใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองก็ดองไว้หลาย ได้กินฮอดปีหน้าพุ่นแหละมา ลุยเลยบัดนี้ อ้ายมาแล้ว สวัสดีค่ะ มาเด้อคุณป้าคุณแม่สุผู้สุคนมากินข้าวนำกัน
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้มีเสื้อทีมพุ่นแล้วเพิ่น
นะ
เสื้อทีมแต่โดนๆบ่ค่อยได้ใส่ทีม
เก่า
มื้อนี้จะ
คือมีส้อม
ส้มที่ขายเห็ดปวกเนาะอันเสียนี่เนาะ
น่ะ
เออ มัน
บ่
หล่อน
ได้ใส่น้ำเขาต้องใส่ฝีมือ
นี่ นี่บ่ต้องทาอายอันนี้มาเด้อตาโดย
มาครับมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
กินแล้วล่ะ
มาเด้อ ท่านใดมาบ่ได้ก็คือเก่าล่ะครับพี่น้องแซ่บๆเพื่อทุกผู้ทุกคนครับ
เฮ็ดต้นเจ้าของเด้ไปดูดไปหมุนนำ <laughs> ผู้ใดผู้ใด
แม่น
เห็นบ่ สอดๆ
อันใดมาสดๆเห็ดปวกแดงนี่สิกรอบ บ่หยาบ หวาน สรุปแซ่บแซ่บสุดๆ
ว้ายเห็นบ่มันเลียนลง
แซ่บ น้ำก็หวาน <coughs> โอ้ขอโทษครับ
ฮ้อน ข้าวฮ้อนแกงฮ้อน คุณแม่ที่สั่ง เห็ดหลินจือนำสาวเจ้ย ทักมาแหน่เด้อจ้ามันอยู่ในแชทที่โดนที่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะสาวเจ้ยหาบ่พ้อนะ
ทักมาจั่งใดหาเราทักบ่เป็นเด้
เราทักไว้อยู่นั่นเด้
มา พิมพ์เบอร์ก็ได้ พิมพ์เบอร์มาทางคอมเมนต์ YouTube ก็ได้ครับ
เฮ้ยถูกกับ
เห็นแล้วก็ สิลบออกเลย บ่ให้คนอื่นเห็นเบอร์
ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน ขนาดให้ใส่ส้อมบ่ให้ดูดช้อนแล้วได้นี่ ฮ้อน แซ่บ หามาทำกินค่ะ ชอบมากิน นั่นเรื่องเห็ดปวก หูบ่อิหยัง ทัวร์ลงอยู่ทางเพจ <laughs>
น่ะ
ทัวร์ลงอยู่ทางเพจ โอ้ขอบคุณค่ะว่าแต่สิบ่ได้กินผัดปลากระป๋องเป็นจั่งใด
ก็
ก็คนหมานก็หมานคนบ่หมานก็บ่หมาน ก็ ถ่ายรูปจั่งซี้เนาะของเรา
มันสิเป็นคำจำกัดความที่ว่า หาเห็ดปวก เข้าใจกันดีพี่น้องหาเห็ดปวก
แซ่บตัว ผัดปลากระป๋องใส่หน่อไม้ส้มอ้าว
โอ้ย
เอามาให้ข้อยปลาอันแกงเห็ดเด้อนี่แม่ บ่เด้อบ่เด้อ
แต่นี่ถือเป็นน้ำซุป แกงเห็ด
แซ่บ ผัดหน่อไม้ส้ม ผัดหน่อไม้ดอง ใส่ปลากระป๋อง เห็ดปวกก็ต้องเอามาพักให้มันเย็นก่อน เห็ดปวกก็ฮ้อน ต้มยำ กินทำไม
กรอบครับพี่น้อง
ก็เถอะ ป๊าด ขนาดจุดยากันยุง ยังแหบขาเลยเสย แซ่บแซ่บแซ่บ เอาเว้ย
เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนเทิงแซ่บ
เว้าบ่ได้ไอบ่ดัง คักแท้ บวบฮ้อน เออ เอามาให้นำแหน่ เออเอาหลายถั่วเอาแผ่นเดียว ประหยัด
อ้าว
น้ำกระแพง
ขอบคุณครับ
ยุง มึงขา แซ่บจนบ่อยากปาก มันว่ามันฮ้อน
แซ่บ
เอ้า อันนี้เห็ดปวกตาบเอาให้เจ้า
เนาะ ปวกแดง
ตาบ
แดง ปวกแดงครับ
นะ เอามาคืนเลย
ปวกตาบมันลาถือแล้ว
คือ ว่ามันหยังฮ้อน
แซ่บ แซ่บมาก
แซ่บ มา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 ให้ยัง ผู้ใดสิมา มาสดแกงเห็ด
บ่เย็นจักเทื่อ
ก็ยังว่าอันนี้ติ ก็เลยอัน
ทั้งเผ็ดหน่อไม้ส้ม
ก็เลยบ่อยากปากเลย หอมปากก็ มีหมู่กินหลายๆคน
แม่น
คนนั้นเว้าขึ้นคนนี้เว้าลง
แซ่บ
กินอ่างบ่โดนนะคะเด้อ แกงเห็ดนี่เฮ็ดบ่ยาก
แม่นอยากตอนหาน่ะพี่น้อง
หา3 ถึง 4 ชั่วโมง แต่แกง ละลายภายในไม่กี่นาทีจังซี่นะ
คือแม่นปีใดเห็ดออกหลาย หันเว้าถึงเห็ดปวกนี่ก็ขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับโชคของแต่ละคนครับ
แม่นเขาก็ฮู้อยู่ คนเพิ่นหาเห็ดเพิ่นฮู้
มันสิต่างจากหาเห็ดไข่หาเห็ดทั่วไป ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนดีๆเห็ดปวกนะ ลางเทื่อย่างจนท้อ มันมาได้อยู่หม่องจอดรถขากลับ มันมักสิเป็นแบบนั้นครับพี่น้องเห็ดปวก
แม่น
คันพ้อคือพ้อเลย จังหันคนหมานอีหลีนี่ย่างเข้าไปเทื่อแรกก็พ้ออยู่หม่องข้างทางเลย พ้อหมู่ใหญ่ พ้อแล้วก็พ้อไปเรื่อยๆแต่ว่าเต็มที่อีหลีอีหลีนี่ผมบ่เห็นว่าได้เกิน 3-4 หมู่จักคน
เนาะ
ส่วนมากเต็มที่2หมู่
แม่นดอกมั้ง ที่เขาปอกหมู่หนึ่งสองหมู่เขาเก็บ
ก็พ้อ
เขาเก็บจนเมื่อยแล้วขี้คร้านย่างหาเขาอาจจะพ้อหมู่ใหญ่จังซี่
แม่น
เครื่องฮ้อนแล้ว นะกินอ่างเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่เทิงๆนะทั้งไตคือบ่มีเฮ็ดละอาย
ตั้งแต่
ทำนี่ละค่ะ อยากให้ฮู้ว่า หามาแล้วก็มาเฮ็ดกินแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องได้กินสมย่างเมื่อยอยู่ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อค่ะเด้อรอลุ้นว่าสาวเจ้ยกับบ่าววีสิหมานบ่สักมื้อหนึ่งก็สิเป็นมื้อของสาวเจ้ย
แม่น
อยู่หั่นแหละ
ก็บ่ได้หวังว่าสิเก็บหลายดอกพี่น้องก็ขอให้ได้เก็บนำเพิ่นส่ำนี้ก็พอแล้ว
แม่นสวัสดีค่ะ
เอาไปแล้วครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เฮ็ดข้าแก้วข่อย